ส่วนใหญ่เรากังวลเรื่องเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ว่าจะมีความผิดปกติกับเกล็ดเลือด
แล้วมีไหม
ผลเมื่อเช้าที่ออกมาทั้ง 70 คนเนี่ยปกติทั้งหมด
อ่าปกติ
ซึ่งนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่เรามั่นใจว่ามันจะไม่มีประเด็นที่ เบื้องต้นนะเราก็ไม่กังวลแต่ว่าจะตรวจซ้ำในพนักงานอีกครั้งหนึ่งวันที่
ค่ะ ไม่กังวล
5 เมษายนที่
ค่ะ
มันอยู่ได้นานถ้าเขาปนเปื้อนมาในระยะเวลา 2-3 อาทิตย์หรือ1 เดือนเนี่ยเราก็ต้องตรวจเจอนะเพราะว่าย้อนหลังไปเนี่ยก็ไม่มีการปนเปื้อนเข้าสู่ชุมชนนะครับประเด็นที่2คือเราก็กังวลว่าเมื่อไม่เจอเนี่ยในพื้นผิวเนี่ยอาจจะเข้าไปร่างกายได้ไหมนะครับโดยการที่อื่นนะครับเช่นสูดดมหรือวิธีอื่นที่เข้าไปโดยที่เข้าไปในระบบไหลเวียนร่างกายนะครับแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องระบบเลือดระบบไหลเวียนเลือดเป็นหลักเพราะว่าจุดแรกที่โดนโจมตีเนี่ยคือระบบเลือดนะครับที่สำคัญที่เฝ้าระวังที่สุดคือเม็ดเลือดขาวกับเกล็ดเลือดนะครับเพราะพวก ในเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเนี่ยพอโดนโจมตีเนี่ยเพราะว่ามันจะมีประเด็นว่าในระยะยาวอาจจะเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้นะครับซึ่งเราก็ ตรวจเลือดไปเมื่อวานแล้วผลออกเมื่อเช้านี้นะครับทั้ง 70 คนเนี่ยผล เม็ดเลือดขาวไม่มีความผิดปกติเลยนะครับทางการ
กำลังจะเข้าไปประชุมเพื่อที่จะประชุม เรียกศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินที่มีทางเจ้าหน้าที่ปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยอยู่ข้างในโรงงานนะครับแล้วก็
ขอเสียงดังนิดนึง
ครับก็ได้นัดหมายกันไว้แล้วนะครับว่าจะเข้าไปดูว่าการเก็บรักษา ของวัสดุที่มีการปนเปื้อนเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับว่า จะได้ควบคุมกันได้ถูกต้องชัดเจนมากน้อยหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยได้ มีความมั่นใจว่าถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ของปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเขาไปตรวจวัด ปริมาณรังสีเนี่ยที่มันก็อยู่แค่ประมาณสักเมตรถึง2 เมตรนะครับอาจจะยังไม่มั่นใจว่า มัน จะออกมาได้ไกลบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆก็ต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่ก็อยู่กันตรงนั้นนะอยู่บริเวณ รอบๆตรงนั้นแล้วคอยวัดกันอยู่เป็นประจำแล้วก็เมื่อกี้ขับรถผ่านมาก็ยังเห็นทางหน่วยที่ก็ไปตรวจ วัด คุณภาพของอากาศการวัดรังสีอะไรอย่างนี้อยู่ประจำ ซึ่งเดี๋ยวเข้าไปประชุมเนี่ยก็จะไปหารือกันนะครับว่าการที่จะ ให้ประชาชนมีความมั่นใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ นะครับ วันนี้เนี่ยทราบว่า วันตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะนะครับเราก็กันคนที่เรามีความเป็นห่วงเพราะว่าอยู่ข้างในนะครับเป็น แรงงานที่อยู่ประจำที่นี่เนี่ยนะครับจำนวน 70 คน ไทย 10 คนต่างด้าว 10 เขาไปตรวจวัดครั้งแรกก็คือตรวจจาก ตรวจภายนอกนะครับตรวจการปนเปื้อนภายนอกก็ปรากฏว่าไม่มี ส่วนเรื่องภายในที่อาจจะเข้าไปในร่างกายหรือเปล่าเนี่ยก็ได้มีการตรวจไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจทั้งเอ็กซเรย์ทั้ง ภายในทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทราบว่าไม่มีผลกระทบ
เรื่องการบริโภคน้ำก็คือเรื่องการอยากกันกินอะไรนี่แหละสิ่งแวดล้อมอ่ะ
ครับ
มันเป็นปุ๊บปั๊บตายเลยผมไม่ว่าแล้วสำคัญมันทรมานลูกเมียอยู่ป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่
อือฮึ แล้วทางส่วนราชการเขาออกมาระบุว่าสารตัวนี้มันไม่ได้ฟุ้งกระจายออกมานี่เรามีความคิดเห็นยังไง
โอ้ยผมไม่มั่นใจหรอกที่ว่ามันจะไม่ฟุ้ง ฝุ่นละอองอ่ะมันต้องฟุ้งมาได้อยู่แล้วผมไม่มั่นใจหรอกไม่ใช่ว่าอยู่ในห้องแล้วมีไอน้ำพออันนั้นขึ้นมาปุ๊บไอ้น้ำมันนั่นลงไปปุ๊บมันไม่ออกมาใช่ถ้าอย่างที่ว่าเหมือนอย่างนี้ไม่มีระบบไอ้น้ำในห้องที่ว่าเก็บ ฝุ่นละอองอ่ะ เมื่อไหร่มันก็ฟุ้ง ผมพูดถูกไหม
ครับ
นั่นเอง
อือฮึ แล้วอยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบในแหล่งน้ำหรือว่าพืชผลการเกษตรยังไงบ้างไหม
มันเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาก็อยากให้เขามาตรวจสอบว่ามันมีสิ่งสารเจือปนไม่เจือปนชาวบ้านจะได้อุ่นใจไง
ร้อยตำรวจโทพงพลการงานรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสอบสวนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
อันนี้จะแจ้งข้อกล่าวหาของบริษัทอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของ พยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับ มีทาง ศูนย์ปรมาณูเพื่อสันตินะครับ ได้มาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ในเรื่องเกี่ยวกับ ทางผู้ได้รับเป็นผู้ประกอบการนะครับ ที่ขออนุญาตใช้สารซีเซียมเนี่ยเมื่อ รับทราบว่า ตัวซีเซียม-137เนี่ยมีปัญหาแล้วก็ตกหล่นไปเนี่ย ก่อนล่วงหน้าแล้วแล้วไม่แจ้งให้ทางศูนย์ปรมาณูเพื่อสันติทราบโดยทันทีเนี่ยนะครับอันนี้เป็นความผิดตามพรบปรมาณูอยู่นะครับก็จะมีข้อหาในเรื่องของการไม่แจ้งเหตุให้ทางเจ้าพนักงานทราบในทันทีนะครับมีความผิด มีโทษจำคุก1 ปี ปรับ 100,000 บาทนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วน่าจะเป็น ต้องแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องนี้ก่อนนะครับในเบื้องต้นครับผม
จะดำเนินคดีเลยไหมคะเนี่ย
ครับตอนนี้เราเตรียม พยานหลักฐานเรียบร้อยแล้วก็รอออกหมายเรียกไปแล้วเรียกให้ทางผู้ประกอบการมารับทราบข้อกล่าวหา
และโทษยังไงคะ มีโทษยังไงคะ
ก็ ข้อหานี้โทษจำ
นะ
ครับ เริ่มเลยครับ
ค่ะ คือเหตุการณ์ซีเซียม137ที่เกิดขึ้นนะคะก่อให้เกิดความสับสน มีผู้เชี่ยวชาญเกิดขึ้นมากมายคนหวาดกลัวหวาดระแวงเพราะว่า ก็มีข่าวว่ากระจายตัวไปวงกว้างอย่างกว้างขวางเราจะกินผักกินน้ำมันจะอยู่อีกนานไหมจะเป็นอันตรายไหมนี่สับสนไปหมดนะคะแล้วก็คนได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือคนปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ คนไม่รู้จะเชื่ออะไรดีนะคะโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ยจะบอกว่าประชาชนไม่เชื่อก็ว่าได้นะคะจากวิธีการนำเสนอหรือว่าข้อมูลที่ได้รับเนี่ย ก็ไม่ได้สร้างความมั่นใจ ในข้อมูลว่าเป็นจริงหรือไม่นะคะนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ๆคือ มีข่าวออกมามากมายมีผู้เชี่ยวชาญมากมายไม่รู้จะเชื่อใครภาครัฐก็เป็นที่พึ่งไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำยังไงเราต้องมาดูว่า เราจะเริ่มจากไหนนะคะก็ต้องเริ่มจาก เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของจังหวัดละ ไม่ใช่เรื่องของจังหวัดปราจีนบุรีลำพังเพราะว่าการอนุญาตให้ตั้งโรงงานไฟฟ้าเนี่ยที่มี พวกกัมมันตรังสีธาตุอยู่ด้วยเนี่ยประชาชนในปราจีนไม่รู้เพราะฉะนั้นการอนุญาตเนี่ยอนุญาตจากส่วนกลางแต่คนปราจีนบุรีเนี่ยก็ต้องมาได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่วนกลางจะต้องลงมาทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการ แล้วก็มาร่วมกับภาคประชาสังคม ซึ่งคนปราจีนเนี่ยเดือดร้อนมาก นะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาระดับชาติไปละ เกินกำลังของ เรียกว่ากำลังทั้งในเรื่องของ การสืบสวนที่เราฟังเมื่อวานนี้เราก็คงจะรู้นะคะว่าเรา จะฝากความหวังไว้กับใครนะคะทั้งในเรื่องของวิชาการแล้วก็การวางมาตรการต่างๆนะคะ ทีนี้ อันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องระดับชาติอันที่สองเราต้องรู้ว่ามันพิสูจน์ได้ เครื่องวัดกัมมันตรังสีเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มันสามารถพิสูจน์ได้ เราต้องหาให้ได้ก่อนอย่างเป็นความจริงว่ามันไปถึงไหน นะคะอันนี้ก็คือให้รู้ว่าเป็นวิทยาศาสตร์ หัวใจสำคัญอีกอันนึงก็คือว่า ต้องมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม เมื่อประชาชนเนี่ย ไม่เชื่อมั่นในข้อมูลข่าวสารเนี่ยภาคประชาสังคมต้องมีส่วนร่วมนะคะร่วมทำอะไรบ้างนะคะในระยะสั้นเนี่ยก็ร่วมหาว่ามันไปถึงไหนให้ได้ นะคะเพื่อหาทางหยุดยั้งนะคะหาทางที่จะหยุด นะคะ ว่าเราจะทำยังไงกับหามาตรการยังไงเพื่อจะรับมือ กับสถานการณ์เฉพาะหน้านะคะ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการติดตามผลกระทบทั้งในเรื่องของสุขภาพทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจ นะคะอีกอันหนึ่งก็คือต้องมีการลงโทษและชดเชย ว่าเมื่อคุณ ทำให้เกิดการหลุดลอดของสารกัมมันตรังสีออกไปข้างนอกเนี่ย จะมีมาตรการชดเชยยังไงให้กับร้านขายข้าวที่ขายไม่ได้ ให้กับชุมชนที่เป็นแหล่งเรียนรู้ ตอนนี้เราทำเรื่องอินทรีย์นะคะเรื่องของผักนะคะแต่ว่าเราเองทางไทยคอมพิวเองเนี่ยเรามีการเก็บเกี่ยวแล้วเราก็มีหลายพื้นที่แต่เราก็คิดว่า เราจะมีการตรวจสอบ
ในมุมมอง ในแง่เกี่ยวกับ ปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็เรื่อง ด้านสมุนไพรแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยากจะให้พูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
ค่ะคือเรื่องของ ซีเซียม137นะคะ ซึ่งเป็นกัมมันตรังสี หายไปจากโรงงานนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก่อให้เกิดความสับสน เพราะว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญมากมาย เกิดขึ้นนะคะว่ามันเกิดขึ้นโน่นขึ้นนี่ก็จินตนาการกันไปนะคะ คนปราจีนได้รับผลกระทบมากๆเกิดความสับสนมากๆในสังคม ทั้งสังคม นะคะเพราะว่า บางคนก็บอกว่ามันกระจายตัวไปไกลมากครอบคลุมกี่กิโลเมตรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเป็นร้อยๆกิโลเลยนะคะ อันนี้ก็สับสนหวาดกลัว อันที่สองเนี่ยมันเกิดความไม่เชื่อถือ ข่าวสารจากภาครัฐนะคะ ก็คงจะต้องมามองทั้งในส่วนของภาครัฐเอง นะคะแล้วก็ ในเรื่องของการชดเชยชาวบ้านเนี่ยซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิดมันก็จะตายอยู่แล้ว มาตายซ้ำสองจากมาตรการการหละหลวมของโรงงาน ซึ่งต้องชดเชยอันนี้เน้นย้ำนะคะว่าต้องชดเชย แล้วก็ต้องมีบทลงโทษด้วยนะคะณวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าโรงงานไหนนะคะเราก็หวังแต่ว่าทางราชการจะไม่ปกปิดโรงงาน โรงงานก็จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งจะมายืดอกว่าตัวเองมีอะไรในโรงงานจะรับผิดชอบยังไงกับจังหวัดปราจีนบุรี นะคะทีนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ภาคประชาสังคมเนี่ยมีการพูดคุย แล้วเราก็จะมีการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะแล้วอาจจะมีการยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีถึงแม้จะรักษาการเนี่ยเราก็คิดว่าคนปราจีนบุรีไม่ยอม นะคะไม่ยอมกับ สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นกับเขาที่เขาไม่รู้เรื่องเลยแต่ไม่ใช่เฉพาะคนปราจีนนะคะเพราะว่าเจ้าซีเซียมเนี่ยมันเบา ถ้ามันมีจริงมันจะไปไกลมากแต่เราก็แอบหวังนะคะเพราะว่าจากการที่แบบ มีการให้ข้อมูลหรือข้อมูลที่มีมาเนี่ยมันจะมีมวลแค่มี 0.05 กรัม นะคะ หรือประมาณสัก5 มิลลิกรัมนะคะ การได้รับรังสีเนี่ยอันตรายมันขึ้นกับปริมาณและระยะเวลามันมีผลกับสารพันธุกรรมซึ่งผ่านสารพันธุกรรมเนี่ยหรือ DNA เนี่ยมันจะไปควบคุมการเจริญเติบโตแล้วก็ มันจะไปมีผลเหมือนเป็นมันเป็นอนุมูลอิสระซึ่งจะทำให้เซลล์เนี่ยมีความเสื่อม แต่ถ้ารับปริมาณน้อยเนี่ยมันซ่อมได้นะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยทางอินเดียเนี่ยเขาก็มีการวิจัยเรื่องนี้มาก่อนที่อินเดียเนี่ยคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยโรงงานไฟฟ้าปรมาณูหรือสงครามปรมาณูน่าจะเกิดเขาก็มีการวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรโดยที่เน้น ไม่ใช่เน้นเพื่อ สิทธิบัตรเพื่อต้องการเงินทองนะเน้นให้คว้าได้ทันทีนะคะเขาก็มีการหาพืชสมุนไพรง่ายๆนะคะ ที่ประชาชนเนี่ยจะหยิบฉวยได้นะคะซึ่งก็มีตั้งแต่แบบ มะตูม นะคะบัวบกกระเพรา นะคะบอระเพ็ดมะขามป้อมดีปลี ขิงรางจืด รางจืดนี่ของเรานะคะนอกนั้นก็จะมีพวกหัวหอมกระชายขมิ้นชัน อีกตัวหนึ่งที่เราขอเพิ่มคือรางจืดเนื่องจากว่า มันมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างจะสอดคล้องในการป้องกันพิษต่างๆนะคะในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หวังว่ามันจะมีปริมาณไม่มากนะคะแต่เราก็จะต้องค้นหาความจริงคนปราจีนต้องการความจริง ว่ามันถึงไหนมันมีเท่าไหร่นะคะ เราก็หวังได้แต่ว่าข้อมูลนี้ ที่บอกว่ามีปริมาณน้อยซึ่งเราก็เชื่อว่าน้อยเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้า ปริมาณแค่นี้เราก็คงจะต้องหาทางป้องกันโดย กินอาหารต้านอนุมูลอิสระซึ่งหาได้ง่ายๆไม่ต้องซื้อหาในครัวเรือนก็คิดถึงกระเพราคิดถึงขมิ้นชันคิดถึง ขิง บอระเพ็ดนะคะ อะไรเหล่านี้ค่ะขิงกระชายพืชตระกูลขิงข่าเนี่ย หอมกระเทียมเนี่ยกินเยอะๆเลยที่ค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย เป็นบทเรียนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก ที่ประกอบด้วยรางจืด ขมิ้นชัน แล้วก็มะขามป้อม เพื่อเตรียมไปแจกจ่ายชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบค่ะ
รางจืดนะครับ ใช้พันธุ์แบบไหนแล้วก็วิธีการ
รางจืดดอกม่วงเนี่ยค่ะคือรางจืดเนี่ยก็เคยช่วยชีวิต โรงงานรองเท้าที่ทำส่งออกแล้ว ไม่ไปกำจัดขยะ นะคะก็ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเป็นเปลี้ยแพ้อากาศเป็นอยู่กันเป็นปีๆเดินไม่ได้ แล้วในยุคนั้นเนี่ยก็มีนักข่าวชื่อมานิสนาปุลเนี่ยค่ะ กับดิฉันเนี่ยได้ไป ที่โรงงานนะคะแล้วก็เก็บข้อมูลจนกระทั่งมีการจัดการขยะใหม่แต่ว่าประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยที่เดินไม่ได้เป็นง่อยเป็นเปี้ยมือเท้าชาเนี่ย เราก็แนะนำให้เอารางจืดไปต้มกินนะคะชาวบ้านก็ฟื้นแล้วก็ กลายมาเป็น สมุนไพรตัวหนึ่งที่เราได้มีการติดตามแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมาในการเป็นยาแก้พิษค่ะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อให้มาดูเรื่องนี้ แล้วก็ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังและน่าจะเป็น วาระแห่งชาติด้วยที่จะต้องดูแลสารเหล่านี้เพราะมันจะมีผลกระทบ ทั้งระยะสั้นระยะยาวมีผลกระทบต่อชีวิตผู้คนความเชื่อถือในระดับชาติมันไม่ใช่ปัญหาของคนปราจีน และการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือว่า เราจะมีตัวแทนไป